แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการค่าตอบแทนมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวชูเอากาเซโล แต่มันยังเป็นค่าตัวที่สูงเกินไปสำหรับทีมถังแตกอย่างบาร์เซโลนา แมนซิตี้เรียกค่าตอบแทนมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวชูเอากาเซโลย้ายมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนาอย่างถาวร แต่ทีมอาซูกราน่าสามารถจ่ายได้เพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น กาเซโลย้ายจากแมนซิตี้มาเล่นกับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ โดยไม่มีเงื่อนไขเซ็นถาวร แต่ทัพอาซูกราน่าต้องการเก็บฟูลแบ็กขวาชาวโปรตุเกสไว้กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าทว่าสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรไม่เอื้ออำนวยนักจนมีงบสำหรับการเซ็นสัญญากับแบ็กวัย ยี่สิบเก้า ปีเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโร ในขณะที่ทีมเรือใบต้องการค่าตอบแทนอย่างน้อย สามสิบ ล้านยูโร รายงานข่าวจากแอดมินคนน่ารัก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ